สวัสดีค่ะทุกคนพี่จิบบี้ก็ได้กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำตามสัญญานั่นคือว่าสอนทุกคนนะคะตีนมอย่างไรให้เนียนมันเงาวาวนะคะ แล้วก็ไม่แยกง่ายมีเทคนิคอย่างไรตามไปดูกันเลยนะคะ คือหนึ่งเราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนว่าเราถือจักแบบไหนนะคะ จะเป็น side view แบบนี้นะคะตำแหน่งไหนเป็นอย่างไรเราต้องเข้าใจโดยการมองจาก side view ก่อนนะคะ แบบนี้นะ อันนี้เรียกว่า side view นะคะ A B C นะคะ ซึ่งเดี๋ยวพี่จิบี้เนี่ยจะไปโชว์ในวิดีโออีกทีนะ อันที่สองเลยที่เราจะต้องเข้าใจเลยนะคะ คือตำแหน่ง top view ค่ะ อ่า top view แบบนี้นะคะพี่จิบี้เนี่ย อ่ะเน้นแบบนี้นะคะพี่จิบี้จะใช้แค่ฝั่งเดียวนะ คือฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะไม่ใช้นะคะหลังไหน โอเคนะ side view ปุ๊บ top view อันที่สามเนี่ยคือก้าน steam wand ค่ะ โอเคเนาะพี่จิบี้เนี่ยจะเริ่มจากตรงขอบตรงนี้นะคะแล้วลากลง ซึ่งการลากลงเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดไซส์นะคะ ไซส์เล็ก ไซส์กลางลากไม่เหมือนกันนะ ก็เดี๋ยวพี่จิบี้จะอธิบายให้ฟังในวิดีโอนะ อันนี้เดี๋ยวพี่จิบี้จะขออนุญาตใช้ปากกา marker นะคะ เพื่อจะเป็นสัญลักษณ์ให้เนาะ เราจะใส่นมประมาณนี้นะคะ อ่า โอเคเนาะ หลังจากนมตีมาประมาณนี้เราก็จะพอแล้วนะคะ เนาะ ทุกคนเข้าใจนะคะ ตามนี้นะคะ พี่จิบี้ใส่นมเข้าไปเลยนะคะ ค่อยๆใส่ให้ดูนะแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย เท่านี้เลย ไม่ยากนะคะ สำหรับคนมือใหม่นะคะ แนะนำแบบนี้เลยว่าเริ่มจากการตรงแบบนี้นะคะ ทุกอย่างตรงทุกคนมาดูนะ ความเชิดของจักเนี่ยประมาณนี้นะคะ ไม่ตรงแบบนี้นะ จะเอาออกอย่างนี้นะคะ เป็นระดับที่อันนี้คือเป็นระดับ flat แบบนี้นะคะ ไม่เอานะคะ อย่างนี้เยอะไปไม่เอาเหมือนกันนะคะ เอากลางๆกำลังดีนะ ประมาณว่า เอ่อเชิดหัวขึ้นนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย ก้านอยู่ตรงกลางแบบนี้ไม่เอานะคะ พยายามสะบัดนะคะสะบัดจักให้ไปแบบนี้ให้ก้านเนี่ยอยู่ประมาณองศานี้นะคะสี่สิบห้าแบบนี้จะมีที่ตรงนี้ตรงนี้นะคะ แบบนี้เลยเนาะ เปิดแล้วพี่จิ๊บจะลากลงนะคะนิดเดียวเห็นไหมคะถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมถึงแล้วนะทุกคนเห็นนะคะยกขึ้นนะคะ เราจะเริ่มจากตรงนี้พี่จิ๊บบี้จะเอาลงมาแค่นี้นะถ้าเป็นใบเล็กนะคะใบเล็กแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นใบกลางแบบนี้นะคะพี่จิบบี้จะเอาลงมาประมาณนี้เนาะแล้วถ้าเป็น one liter พี่จิบบี้จะเอาลงมาเยอะอันนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราต้องการฟองแค่ไหนโอเคสรุปง่ายๆอย่างนี้นะจักเล็กเนี่ยมันไม่ต้องการฟองเยอะเวลาลากลงมาเนี่ยลากลงมาแค่นิดเดียว ไซส์ใหญ่เนี่ยต้องการอะไซส์กลางเนี่ยต้องการฟองเยอะมากกว่าไซส์เล็กนะคะเพราะว่าทำกาแฟทั้งหมดสองแก้วนั่นเองเราก็เลยต้องลากลงมาสำหรับสองแก้วก็ลากลงมาเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองนะคะ ส่วน one liter เนี่ยก็จะลากลงมาทีนี้สิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะอ่ะ คือเราไม่ควรที่จะลากนะคะ ลงมาเกินกว่าตัว โคหรือว่าตัวรูของมันนะคะทีนี้เราต้องการโฟมเนี่ยแค่หนึ่งอ่ากาแฟหนึ่งแก้วเท่านั้นเองอ่ะตามนี้เลยนะคะ เริ่มทุกอย่างตรงนะ เวลาจับจักไม่ต้องเอามือเข้าไปเยอะอะไรอย่างนี้นะคะ ประมาณนี้พออ่ะใช้แขนนะคะ ใช้แขนจับนะ อืมเริ่มแบบนี้ตรงนี้ตรงไปไม่เอานะคะ ขอเปิดนิดนึง อย่างนี้คือเปิดเยอะไปไม่ดีนะคะ ฟองจะรุนแรงเกินเนาะ ตรงๆแบบนี้นะคะ พี่จิบบี้จะสะบัดก้านนะคะ ให้ไปทางด้านข้างเป็นมุม สี่สิบห้า ของฝั่งนี้นะคะ แบบนี้เนาะอ่ะทุกคนเห็นไหมคะ นี่นะ อ่ะพี่จิบบี้ใส่เข้าไปเลยอ่ะเปิดปุ๊บลากลงนะคะ ไม่ทำอะไรนะคะ stage นี้รอให้นมถึงอ่ะถึงขีดสีแดงแล้วพี่จิบบี้ยกขึ้นนะคะ อ่าลองจับนะหนึ่ง สอง สามนะคะ ปิดอ่าตามนี้เลยค่ะ เห็นไหมไม่ได้เช็ดเยอะนะคะ ขึ้นนิดเดียว ทีนี้มาดูอุ่นอยู่ที่ประมาณ หกสิบ นะคะอ่าหกสิบ พอดีเลยนะ ตามนี้นะคะ อาจจะสูงขึ้นนิดนะอ่าหกสิบเอ็ด perfect ค่ะ ทีนี้เนี่ยอ่าเดี๋ยวเรามาวนนมกันเลยแบบนี้ ดูนะคะ นมจะเนียนมาก ถ้าเราต้องการ cappuccino เนี่ย เราก็ไม่ต้องเททิ้งนะ ถ้าเราต้องการลาเต้เราก็อาจจะเททิ้งนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวพี่จิบบี้เนี่ยจะเทออกนิดนึงแบบนี้เนาะ แล้วก็เทเข้ามานะคะ แบบนี้แค่ครึ่งเดียวนะคะ ครึ่งจากนั่นเอง พอเราใกล้ๆที่จะถึงอุณหภูมิที่ประมาณ หกสิบ เซลเซียสนะคะ เป็นอุณหภูมิที่เหมาะแก่ latteart นั่นเอง ก็คือไม่ร้อนไปไม่ อุ่นไปนะคะ เสียงเนี้ยคุณจะได้ยินเสียงที่เร็วขึ้นนะคะ พี่จิบบี้เรียกว่า fasten sound นั่นเอง เราก็จะเอามือของเรานะคะ แตะข้างผนังแบบนี้ไม่ต้องแตะไปทั้งหมด ห้า อันนะคะ เพราะว่าเราจะเป็นการเลื่อนจับหนักเกินไป พี่จิบบี้จะใช้แค่นิ้วเดียวเนาะ จับ หนึ่ง สอง สาม ทนไม่ได้เนี่ย เราก็จะปิดทีเนี้ยไอ้ความทนไม่ได้ของคนนะคะ มันจะไม่เหมือนกัน แนะนำเลยนะให้ซื้อเทอร์โมมิเตอร์ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่พี่จิบบี้แนะนำให้ใช้เลย มันจะเป็นแบบดิจิตอลนั่นเองนะคะ ซึ่งมีแบบเข็ม แบบเข็มเนี่ยส่วนตัวรู้สึกว่ามันเสียเร็วนะ แบบเนี้ยเราก็ปักลงไปใน jug เลยนะคะ เราก็ตี เสร็จแล้วเนี่ยไอ้ที่หนึ่ง สอง สามของเราเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็ได้สำหรับบางคนนะคะ ลองปิดดูว่าโอเค อันนี้ใช่อุณหภูมิที่ทางร้านเราต้องการเปล่า เราก็ฝึกแบบนี้นะคะ ไปก่อนแรกๆ หลังจากนั้นเราก็จะไม่ต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์แล้วนะคะ อย่างพี่จิบบี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอาทิตย์หนึ่งก็จะใช้ทีเพื่อเป็นการเช็คว่าเออตัวเราอ่า consistency แค่ไหนนะคะ หรือถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนนะคะ บางทีเข้าช่วงหน้าร้อนหน้าฝนอะไรเงี้ย เราก็อาจจะ ผิดแปลกไปได้ เราก็ควรที่จะเช็ค เช่นแค่ตอนเช้าเราเช็คแค่ครั้งเดียวเองว่า อ๋อโอเคประมาณนี้เนาะ เพื่อให้เราเป๊ะขึ้นเรื่อยๆนั่นเอง อ่ะ แล้วเดี๋ยวไปดูวิดีโอกันนะคะ ครึ่งหนึ่ ของจักนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ หลังจากที่เรา steam นมแล้วเนี่ย นมจะขึ้นประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็จะพอแล้วก็คือเราจะ stretching ในส่วนที่เราต้องการนั่นเอง สำหรับใครที่ต้องการ flatwhite เนี่ยอาจจะ stretching ต่ำกว่านิดหน่อยนะคะ หรือว่าเทหัวนมทิ้งนั่นเองนะ เอาเชิดนิดนึง เชิดเยอะไปอย่างนี้ไม่ดีนะคะ อย่างนี้ฟองจะเป็นฟองกบทำให้เราต้องมีนิสัยแบบนี้นะคะเคาะแบบนี้นะคะ เราจะไม่ต้องเคาะนะคะ คือถ้ามีฟองเล็กน้อยเนี่ยเคาะได้นะ แต่ว่าเนื่องจากมันเสียงดังเนาะแล้วก็ดูไม่ค่อย professional เท่าไหร่นะคะ ส่วนตัวแล้วเวลาจับ jug นะคะ อย่ายัดเข้าไปแบบนี้นะคะ มันจะทำให้ jug เบี้ยวเนาะแบบนี้นะคะ ใช้แขนนะคะ พยายามให้ทุกอย่างเนี่ยเป็นมุม เก้าสิบ นะคะ ตรงหน้าพี่จิบบี้เลยตรงหน้าผากแบบนี้ก่อนนะ เสร็จแล้วสะบัด jug นะคะ ไม่ได้บิดอย่างนี้นะคะ สะบัดแบบนี้นะคะ ไปให้ได้มุมเสร็จแล้วเราจะลากลงตรงๆ แล้วก็ขึ้นตรงๆนั่นเองนะคะอ่ะเริ่มกันเลย เสร็จแล้วอ่ะทีนี้พี่จิบบี้จะใส่เทอร์โมมิเตอร์เข้าไปด้วยโอเคเนาะ เดี๋ยวพี่จิบบี้จะสรุปเป็นทั้งหมด ห้า แบบนะคะ ว่าเราจะตีนมเนี่ย ฟองมาก ฟองกลาง ฟองน้อยขึ้นอยู่กับสถานการณ์แบบใดบ้าง อันแรกเนี่ย ถ้าเกิดเราทำงานในร้านยุ่งแบบ busy cafe สุดๆ พี่จิบบี้แนะนำเลยว่าตีแบบมีฟองนะคะ แบบที่สอนเลย เพราะว่า ออเดอร์ส่วนใหญ่มักจะมาเป็น cappuccino ลาเต้ flatwhite ในกรณีนั้นเนี่ยเราจะเลือกเทคาปูก่อนลาเต้แล้วก็ flatwhite ตามกันไปนะคะ หรือถ้าเกิดว่า เอ๊ะ มันดันเป็นลาเต้แล้วเรามีฟองเยอะเกินไปเนี่ยให้เทหัวนมทิ้งนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะใช้ในส่วนที่เป็นฟองที่ถูกต้องนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ หรือถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยมาเนี่ยเป็นสาม flatwhite ไปเลย ในกรณีนั้นพี่จิบบี้เนี่ยจะเติมนมขึ้นมาหน่อยแล้วก็ตีฟองน้อยนะคะ คืออันนี้แล้วแต่ออเดอร์เลยว่าออเดอร์สลับไหมหรือว่าออเดอร์เป็นออเดอร์เดียวกันหมดแล้วเป็น flatwhite ทั้งหมดเงี้ยก็จะตีแบบไม่มีฟองหรือว่าเป็น cappuccino ทั้งหมดก็จะตีมีฟองมากขึ้น อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับร้านที่เราทำอันที่สองนะคะที่แนะนำเลยว่าก็ทำตามออเดอร์ไปเลยเช่น cappuccino ลาเต้ flatwhite นะคะ ก็คือตีนมมากกลางน้อยตามชนิดของกาแฟ แต่บอกไว้ก่อนว่า cappuccino ที่เนี่ยไม่ได้ตีนมฟองเยอะนะคะ ก็คือว่าตีแทบจะเหมือนลาเต้เลย แล้วก็แค่โรยช็อกโกแลต on top เท่านั้นเองนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่สไตล์ อันที่สามเนี่ยบอกเลยว่าขึ้นอยู่กับกาแฟที่เรา work on นั่นเองค่ะ ถ้าที่ร้านคุณเนี่ยเป็นกาแฟที่คั่วอ่อนนะคะ อย่างที่ซิดนีย์เนี่ยบางร้านคั่วอ่อนเนี่ยใช้ยิวค่อนข้างที่จะสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเอสเปรสโซ่บอกเลยว่าไม่มีความแข็งพอนะคะ จะต้องตีนมเหมือนลาเต้นะคะ minimum เลยเพราะว่าเพื่อที่จะเอาฟองนมเนี้ยไปสร้าง base สร้าง canvas นะคะ แล้วก็เอาฟองนมไปวาดนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราตีแฟตไปบอกเลยว่าทำ latteart ยากมากเละค่ะเข้มมากแล้วก็ crema หนาเหนียว gassy สุดๆเนี่ย อันนี้ไม่ต้องตีฟองเยอะนะคะ ให้ตีฟองบางค่ะ บอกเลยว่าเวลาตีฟองบางเนี่ย เนื่องจากเอสเปรสโซ่เนี่ยมันเหนียวอยู่แล้วนะคะ ฟองบางเนี่ยจะทำให้เห็น latteart ชัดแล้วก็คมแล้วก็สวยและสุดๆไปเลยนะอ่ะอันต่อมาคืออันที่สี่เนี่ยขึ้นอยู่กับลายค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็นลายหัวใจ Rosetta หรือ Wing Tulip พวกนี้ไม่ต้องการใช้ฟองเยอะ ก็ตีนมบางค่ะ บางลายเช่นอ่า Tulip หรือว่าหงส์พวกนี้ต้องการใช้ฟองเยอะนะคะ ก็จะตีนมเหมือนเป็นคล้ายๆลาเต้หรือคาปูขึ้นอยู่กับชนิดของกาแฟไปนะคะอ่ะอันสุดท้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับนโยบายของทางร้านนะคะ อย่างที่พี่จิบี้ทำงานมา สามถึงสี่ ร้านที่เป็น specialty ในซิดนีย์เลยนะคะ ฟองนมเนี่ยเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะมีช็อกโกแลต on top สำหรับ cappuccino หรือบางร้านไม่มีเลยก็แล้วแต่เลยนะคะ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับร้านที่เราไปทำ เพราะฉะนั้นเนี่ยร้านพวกนี้จะมักจะใช้คำว่า milk coffee คือจะไม่แบ่งเลยว่าเป็น cappuccino ลาเต้หรือ flatwhite เวลาเราไปก็จะมีแค่ milk coffee หรือ black coffee ค่ะพี่จิบี้จะทำให้ดู เปิดปุ๊บ บิดอย่างเงี้ยนะคะ เห็นไหม นมมันก็จะแฟตอ่าแต่ดูเหมือนจะดูเหมือนจะวิ่งไหลดีอะไรอย่างงี้นะคะ อ่าประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวพี่จิบี้จะเทเข้ามาในนี้เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนมนี้ค่อนข้างที่จะแฟตนะคะ ทีเนี้ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าคุณภาพนมที่เราเทออกมาเนี่ยดีอย่างแรกเลยนะคะ เห็นไหมพี่จิบี้เทออกมาด้านข้างเห็นไหมคะ จะมีการเขาเรียกว่า solidity เนาะมันจะไม่แยกนะคะ pitcher ตัวนี้นะคะเป็น pitcher ที่พี่จิบี้ตีนมเมื่อกี้สังเกตนะคะว่าสิ่งที่มีอยู่ข้าง jug เนี่ยคือคราบน้ำเห็น อันนี้คือ jug ที่พี่จิบี้เทเนาะเห็นไหมนมยังเหลืออยู่เลยแสดงว่าเราใส่ครึ่ง jug เนี่ยพอแล้วนะคะไม่จำเป็นต้องใส่เยอะจะใส่ให้หนักทำไมใช่ไหมเอ่ย อันนี้คือสิ่งที่ห้ามห้ามห้ามทำเลยนะคือการลากลงมาพ้นรูคือเลยรูไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยในกรณีนั้นเนี่ยจะได้ฟองหยาบแล้วเดี๋ยวพาไปดูวิดีโอว่า mistake เนี่ยเป็นยังไงนะคะไม่ได้เลยนะห้ามลากลงมาพ้นรูไปแล้ว ประมาณนี้กระแทกแรงเกินแล้วก็มือไม่นิ่งนะคะ ยกเยอะอุ้ยตาย อะไรอย่างนี้แล้วตีร้อนเกินนะคะประมาณนี้ อ่ะ เห็นไหมคะนมแบบนี้จะเป็นนมที่ไม่ดีฟองเยอะเกินอะอย่างนี้ไม่ใช่นม cappuccino นะคะ เดี๋ยวพี่จิบบี้จะเทให้ดูนะสมมติว่าพี่จิบบี้เททิ้งนะคะเททิ้ง สิ่งที่เหลืออยู่ข้างๆเนี่ยค่ะ นี่คือการบอกอาการเลยว่าคุณตีนมเป็นฟองกบเล็กๆกินแล้วไม่ดีกินแล้วกินเหมือนกินน้ำลายคนอื่นนะคะมันก็จะไม่อร่อยไม่สุนทรีนะคะแบบนี้ ซึ่งก็จะมีคำถามมาทุกวันนะคะถามกันเดิมๆซ้ำๆเลยว่าทำไมต้องตีสองจักทำไมต้องใช้สองจักนะคะคือเราอย่าลืมว่าถ้าเราใช้จักนี้นะปกติเนี่ยเราเนี่ยจะใส่นมไปประมาณครึ่งหนึ่งนะคะประมาณนี้ จะขึ้นมาเกือบประมาณสามในสี่นะคะทีนี้ถ้านมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสูงนะคะตอนแรกเนี่ยแก้วมันเล็กนะคะเราก็จะทำการ mixing นะคะคือ integrate ก็คือรวม mix เนี่ยหน้าผิวนมอ่ะเอสเปรสโซ่กับเนื้อนมให้มันเข้ากันนั่นเองทีนี้เนี่ยเนื่องจากแก้วมันค่อนข้างเล็กเราก็จะใช้การ mix แค่นิดเดียวน้ำที่เหลืออยู่ในจักเนี่ยนะคะก็ค่อนข้างที่จะสูงทำให้ที่เวลาที่เราเทหัวกลับเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักเนาะตูดก็จะห้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเท latteart ยากก็จะมีแต่น้ำลงไปนั่นเองเนื้อฟองไม่ได้ลงไปสิ่งที่พี่จิบบี้ค้นพบก็คือว่า the best way เลยอะ เท transfer ใส่ไปในจักอื่นนะพอใส่ไปจักอื่นเนี่ยอาจจะเต็มหรือไม่เต็มไม่รู้แหละแต่พี่จิบบี้จะเอาเท่าครึ่งหนึ่งของจักนั้นเสมอเพราะว่าถ้าเราใส่นมแค่ครึ่งหนึ่งของจักที่เราถืออยู่เนี่ยการ control เห็นไหมคะเวลาเรายกหัวกลับเนี่ยเวลาเราดันนะคะยก cut through นะคะแบบเนี้ย control ง่ายมากนะคะเพราะว่าหัวไม่หนักนั่นเองอ่ะหลังจากที่คนดูวิดีโอแล้วนะคะใครมีคำถามถามมาเลยนะคะที่ใต้คอมเมนต์ข้างล่างแล้วก็ถ้าชอบนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่จิบบี้นะพี่จิบบี้จะพยายามทำคอนเทนต์นะคะที่ดีแล้วก็มีสาระมีประโยชน์นะคะมาให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะคะเกี่ยวกับกาแฟในทุกเรื่องซึ่งตอนนี้พี่จิบบี้ได้ทำเกี่ยวกับ latteart ส่วนใครที่ต้องการจะเป็นกาแฟดำ black coffee แล้วก็ roasting เนี่ยสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะโอเคนะคะแล้วเจอกันใหม่นะคะ